ปวดมากใน,นยมทางข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบหักวก่าิจริงจริงสิบกว่าปีแลวสองกองก็เริ่มดีทุกสึกวันเดินดีเดินไม่ค่อยเจี๊ยวเห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆชไปเดินมีธบาทจะมีอาการทรมานมากบ้างเลยใช่ไหมคะใช่ใช่จากเช้าช้านี่จะจําวันลลุกขึ้นมาจะเดินลําบากก็ดีขึ้นเขาเขาก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ยก็ดีดีขึ้นแต่ข้างนี้ยังยังดังอยู่ค่ะค่ะข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้วเขาสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณสองเดือน ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมซองแรกเลยนะครับผมทางก็มีความรู้สึกเอ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นะนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกก็อี่บูญนี้ก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้ เต็มร้อยอะครับ oh. คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาสักสีเป็นประกันนะครับ oh. <laughs> ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ <c oughs> ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ <c oughs> พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่ม <c oughs> บวมทํายังไงดีเนาะ <c oughs> เขาก็แนะนาให้ค่ะให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน <c oughs> ประทับใจที่ว่าเขาดีจริงๆค่ะถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่จินแล้วจะได้ไม่ต้องโรมบานเหมือนเราที่เคย ปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เขาได้ขาเราคืนมาเงี้ยพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบุญอ๋อค่ะมันเป็นมันเป็นบุญจริงจริงแต่ถ้าใครใครอยากรู้ว่ามัน,มนดีแค่ไหนต้องลองดูจริงๆปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะลาวไปที่ขาหนีบลาเปิ้ลแลาวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็ ผ่าสะโพกอีกครั้งเป็นีครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้แล้วพี่ฟังเปิดยูท b e ดูพี่ได้ยินคนพูดว่าปกติผมว่าเดินไม่ได้ตอนเนี้ผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิมพี่ก็เลยรีบผานไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็เป็นว่ธการเหมือนเราค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่า เขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไรอ๋อค่ะห่อเขานี่มันบวม<ะ>เป่งเลยแล้วก็เดินลําบากรู้สึกจะสามปีเป็นมาสามปีครับรเขาถามว่าลุงขาไหมก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่ากระฟาใบนัดผมก็ไม่กล้า <c oughs> ออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นมาเจอ <c oughs> ดีบูลเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ <c oughs> ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่ 3. สามซองที่สี่เอ๊ะไอ้ที่บวมเราอะ่ะมันยุบตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า ว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับคิวไทยค,คือกล่องหนึงมันมี5ซองเนะ,ะเออใช่จริงจริด้วยอจริงด้วยพอ,อเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ปวดข้างในแทบจะไม่มีแลวตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระใสามาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบ,บอกต่อดีบูนผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อเเซ มีออยแล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว10ปีแล้วตัวบุกนะคก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูลช่วยได้เป็นอย่างดี